สวัสดีครับ ชื่อกานต์ อรรถกรนะครับ เป็น Founder ของบริษัท ยี่สิบเอ็ด Sun Passion ทำร้านชานม Bearhouse แล้วก็บริษัท Sunsu Solution ครับ ทำเยลลี่บุกเข้าเซเว่น แล้วก็ปัจจุบันมีแบรนด์ใหม่ชื่อแบรนด์หมึกกรุบครับ ย้อนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ครับ ผมเริ่มต้นจากการเป็น Youtuber ตอนปี สาม ครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาวอินเทอร์เน็ตและชาว YouTube ทุกๆคน แนะนำตัวกันก่อนผมชื่อกานต์ครับ เปิด channel ครับ เอ้
เรียกได้ว่าเป็น Youtuber รุ่นแรกๆเลยของประเทศไทย แล้วก็เป็นเหมือนแบบอยู่ในยุคบุกเบิกบุกเบิกอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปั้นบริษัท production มาทำบริษัทชื่อ Bearhug Production ครับ ทำรีวิวอาหาร ปั้นช่องของ partner นะครับ ชื่อ Sunberry ก็ปั้นขึ้นมาขายของเล่น เอ่อทำหลายอย่างมากๆเลยครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้หรืออาจจะไม่รู้นะครับ คือการเป็น Youtuber เนี่ย ถ้าถ้าเราเป็น Youtuber แบบ top top ในประเทศเนี่ย margin มันจะดีมาก ตอนนั้นก็เรียกได้ว่ารวยมาก <laughs> คือ ปั้นตัวเองมาแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างจะมีมีเงินพอสมควรนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงต่อไปดีที่จะแบบก้าวต่อไปก็เลยแบบสนใจอยากจะทำธุรกิจของตัวเองนะครับ และทีนี้เนี่ยผมทำสายรีวิวอาหารใช่ไหมครับ ก็ไปกินมาเยอะมากๆ เหมือนไปคุยกับเจ้าของกิจการ เราก็จะได้แบบ passion แรงบันดาลใจอะไรเงี้ยครับ เราก็อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็น Youtuber เนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยเราแก่ขึ้นใช่ไหมครับ มันก็แก่ตามหน้าเราใช่ไหมหน้าเราไม่สามารถอายุ ยี่สิบ ไปได้ตลอดเนาะ เราก็เลยหาว่าเฮ้ยเราทำทำธุรกิจยังไงดีที่จะส่งต่อให้ลูกให้หลานได้นะครับ มาสู่การตั้งเป้าหมายที่ว่าเราอะอยากจะทำธุรกิจให้เข้า IPO IPO คืออะไร IPO ก็คือเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ จะ เอ็ม เอ ไอ จะ เซ็ต หรือ Live Exchange อะไรก็ตามเนี่ย ส่วนหนึ่งของการได้เข้า IPO เนี่ยคือเราสามารถส่งต่อการบริหารให้คนอื่นได้ แล้วก็คือไม่ต้องมาทำเป็นกงสีละส่งต่อให้ลูกหลานคือลูกไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยครับก็ ก็มันก็จะได้เป็นมหาชน แล้วก็เป็นบริษัทที่มืออาชีพนะครับ ถามว่าเคยทำอะไรมาบ้าง เคยเปิดคอร์สสอนหนังสือด้วยเหมือนเหมือน FutureSkill เลยคือเปิดคอร์สสอนเนาะโอ้รายได้ดีมาก แต่เลิกไปเพราะว่าไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบ เอ่อเคยพยายามจะทำสกินแคร์ แล้วก็ไม่ได้ทำลงทุนไปละแล้วก็ไม่ได้ทำเพราะว่าก็ไม่ชอบเหมือนกัน ก็นึกภาพเป็นคนมีชื่อเสียง แล้วอยากจะขายของสักอย่างหนึ่ง search ใน Google หาง่ายๆคืออะไรฮะ สกินแคร์โรงงาน โอ อี เอ็ม เพียบเลย ก็พยายามทำแล้วพยายามจะขายละ สุดท้ายไม่กล้าขายของจริงๆ ไม่ชอบนะครับ แล้วก็เคยขายของเล่นด้วย เพราะผู้ติดตามเป็นเด็กเยอะนะครับ อยากจะขายของเล่น Finally แล้วก็ไม่ได้ success เพราะว่าไม่ได้มี passion กับมันจริงๆ เอ่อ สุดท้ายมาจบที่การทำร้านชานมไข่มุกกับการทำขนมเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นครับ เพราะว่าเนี้ยชอบแล้วก็รู้สึกว่ามี passion กับมันที่สำคัญสเกลได้ด้วย ก็ตั้งแต่ที่ผมมาเริ่มทำธุรกิจเนี่ย ผมก็คิดภาพไปว่าเอ้ยการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราต้องเป็น CEO ถูกไหมฮะหลายๆคนที่เรียน Future Skill น่าจะบอกว่าฉันอยากจะเป็น CEO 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 แต่จริงๆเนี่ยผม ในในบริษัทเนี่ยผมแทบไม่เรียกตัวเองว่า CEO เลย อันนี้ยอมรับความจริงเลย เพราะว่า ผมเข้าใจว่า CEO เนี่ยคือคือผู้บริหาร แต่ตัวผมเองเนี่ย ไม่ใช่ผู้บริหารโดยโดย nature นะผมเป็นผมเป็น Founder แล้วก็ผมโตมาจากการเป็น creator มา สิบ ปีใช่ไหมครับ ผมก็เลยชอบเรียกตัวเองว่าเป็น Founder มากกว่านะครับ ภาพ CEO ที่ที่ผมค้นพบเลยคือข้อหนึ่งเลยครับเราเราต้องนั่งวิเคราะห์แบบ เค พี ไอ เอ่อ พี แอนด์ แอล กำไรขาดทุนใช่ไหมฮะทำทำ เค พี ไอ ทำ โอ เค อาร์ ทำอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันจะออกแนวแบบตัวเลขตัวเลข หรือว่าแบบมองภาพการไกล something อะไรเงี้ย แต่ผมอ่ะจะเป็นสไตล์นักช่างฝันมากกว่านะครับ ก็ เออถ้าถ้าผมนิยามคือสมองผมอาจจะเป็นสาย art บวกกับ logic นะครับ ถ้าใครจะบอกว่าผมเป็น CEO สาย art กับ logic ก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าเออผมไม่ได้เก่งการบริหารมากนักนะครับ แต่ผมจะเก่งเรื่องการคลอด product แล้วก็การ one on one กับทีม หรือแม้แต่การตบทุกอย่างให้เข้ากับแผนกลยุทธ์ที่ผมวางไว้เอ่อมันก็จะเป็นแบบสายติดๆหน่อยนะ แผนกลยุทธ์ที่ผมวางเนี่ย ผมจะชอบแบบ ตั้งชื่อกลยุทธ์แบบล่าสุดผมชื่อตั้งชื่อกลยุทธ์ว่า Exodia ทุกคนเคยเล่นยูกิใช่ไหมฮะ Exodia คือมีการ์ดห้าใบ จะชนะอะไรเงี้ยผมก็แตกมาเลยการ์ดห้าใบมีอะไรบ้าง หรือกลยุทธ์อันที่สองคือกลยุทธ์ชื่อ Fear อะไรเงี้ยครับเพื่อ change องค์กร ล่าสุดผมเพิ่งทำโปรเจกต์ชื่อว่า Ovation สามจุดหนึ่งไปตั้งชื่อกลยุทธ์ขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ทำนะครับ ก็เป็นความสุขที่ผมได้ได้ทำในงานแล้วก็ได้ได้บริหารในแบบที่ผมเป็นนะครับ โดยที่ผมอาจจะโฟกัสที่ความความชอบนะทำธุรกิจที่เรามี passion แล้วก็ทำสิ่งที่ลูกค้าก็มีความสุขชื่นชมเรานะครับ รวมถึง finally แล้วเนี่ยเป้าหมายของผมคือผมอยากจะจ่ายโบนัสให้พนักงานแบบฉ่ำๆนะครับ คือเวลาเราทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ยเราก็จะทำได้ไม่นานใช่ไหมครับแต่ถ้าเราบอกว่าเราทำอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ยมันจะทำได้ได้ค่อนข้างนาน แล้วผมก็มีความสุขกับสิ่งนั้นนะครับ ก็ คือคนเราไม่เหมือนกันครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนที่มาเรียน Future Skill ก็คงไม่ได้เหมือนผมไปซะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันก็จะมี personal statement นะครับที่ทาง Future Skill เนี่ยเขาออกแบบมาให้ เอามาให้ทุกคนลองเขียนกันนะครับ มาดูว่าเราเนี่ยเป็นแบบผู้บริหารสไตล์ไหน เราเป็น Founder สไตล์ไหนนะครับ เป็นชุดคำถามง่ายๆนะ ตอบประโยคสั้นๆ แบบอารมณ์เหมือนแบบ self discovery นะ คอยแกะความเป็นตัวเองไปด้วยนะครับ มันจะเป็น personal statement as a CEO นะ อย่างผมเนี่ยผมจะเขียนว่าผมเป็น Founder นะครับ ชนิดที่เป็นแบบสาย art บวก logic นะครับ ชอบงานกลยุทธ์ และความสำเร็จของผมเนี่ยคือเป็นความสำเร็จที่ผมทำงานแล้วผมมีความสุข ทีมมีความสุข แล้วก็ลูกค้ามีความสุข ที่สำคัญต้องสเกลได้ด้วย ลองไปดาวน์โหลดแล้วก็ลองทำใน อีบุ๊กได้นะครับ personal statement ก่อนอื่นผมต้องถามผู้เรียนตอนนี้ว่าความสำเร็จของเราคืออะไรครับ หลายคนจะบอกว่าความสำเร็จของเราคือการมีเงิน ยี่สิบ ล้านในบัญชี บางคนอาจจะบอกมีบิตคอยน์ห้าเหรียญในบัญชีใช่ไหมครับ บางคนจะบอกว่าได้มีลูกได้เวลาอยู่กับครอบครัว ความสำเร็จแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ เรา ต้องหาความสำเร็จที่เราวัดได้ มาเป็นตัววัดแรกเริ่มนะครับ สมมุติเราบอก สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน อันนี้อาจจะเป็นความสำเร็จระยะสั้นนะครับ แต่ finally แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าความสำเร็จของทุกคนครับ มันจะโยงเข้ามาสู่จุดเดียวกันคืออิสรภาพทุกคน พวกเราไม่ได้ต้องการมีเงินมากมายก่ายกองเป็นพันเป็นหมื่นล้าน แต่อยู่ในดาวอังคารที่ไม่สามารถเอาเงินไปใช้ได้นึกภาพออกไหมฮะ เราอยากมีเงินเพื่อที่เราอยากจะมีอิสรภาพเว้ย เราอยากจะมีเวลาที่เราเราอยากจะมีอิสรภาพใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเราอาจจะ define ความสำเร็จของเราเนี่ย ให้ชัดนะครับ แล้วก็โยงเข้าสู่สุดท้ายเนี่ยคืออิสรภาพว่าของเราเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะ มีแรงใจในการทำงานทำธุรกิจได้นะครับ หรือใครที่ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นพนักงานประจำอยู่ทุกวันนี้ ผมก็มองว่าพนักงานประจำก็เหมือนการทำธุรกิจเหมือนกันนะ มันก็สามารถส่งมอบอิสรภาพให้เราได้ในในจุดจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับผู้เรียนเนี่ยผมอยากจะให้เรากลับมาย้อนมองความสำเร็จของตัวเองนะครับ ว่ามันมันประกอบด้วยอะไรบ้างที่จะทำให้เรามีอิสรภาพในท้ายที่สุดนะครับ ส่วนความสำเร็จของผม เอ่อความอิสรภาพของผมเนี่ยผมต้องแลกมากับอะไรบ้างเนี่ยอย่างแรกเลยคือผมแลกมากับ work life balance เอ่ออาจจะดูแบบฟังแล้วดูเจ็บปวด แต่มันจริงๆเว้ยมันคือแบบ work life balance มันพังครับ โดยการที่เราแบบเราเริ่มต้นอะไรจากศูนย์เนี่ยแทบจะไม่มีทาง รักษา work life balance ของตัวเองได้แน่นอนครับเอ่อการเป็น founder เนี่ยทำธุรกิจเนี่ยเราอยู่กับความไม่แน่นอนในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับ คุณอย่าคิดว่าเริ่มต้นทำธุรกิจทุกอย่างจะแน่นอน มันไม่เหมือนการทำงานประจำนะเว้ยมันแบบมันมีปัจจัย crisis อย่างต่างเข้ามามหาศาลมากมายนะครับ ทุกอย่างคือความไม่แน่นอน ทุกวันตื่นมาเราต้องลุ้นว่าเราจะเจอกับอะไร เราจะเจอปัญหาอะไร เราจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับ เอ่อ และยิ่งเป็นเจ้าของธุรกิจที่ออกหน้าอย่างผมเนี่ยโอ้โหลุ้นทุกวันครับจะมีทัวร์มาจอดหน้าบ้านเมื่อไหร่ นะครับจะเกิดอะไรบ้งบ้างเนี่ยก็ เป็นความสนุกที่ผมต้องต้อง manage ให้ได้นะครับเอ่อสิ่งที่ผมทำในการ cope กับปัญหา work life balance ของผมก็คืออ้าวงั้นเราก็ทำอะไรบางอย่างให้มันมีความแน่นอนสิเช่น แต่งตัวเหมือนเดิมๆกินข้าวร้านเดิมๆทำนวดที่ร้านเดิมๆเวลานี้ทำอะไรเดิมๆเนี่ยเพื่อรักษาความ stable บางอย่างของเราไว้นะครับ จะได้เอาสมองเนี่ยไปรับกับความไม่ stable อันนี้สิ่งที่ผมรับมือนะครับ แต่ถามว่าทุกวันนี้ผมมี work life balance ไหมคำตอบก็คือ ยังไม่มีครับ แต่ถามว่ามีความสุขไหมเออก็ก็มีความสุขที่ได้ได้มีอิสระในการทำงาน แล้วก็มีความสุขที่ได้ทำงานที่เรารักนะครับ อย่างที่สองที่ผมคิดว่าต้องแลกก็คืออีโก้ของตัวเองครับ ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเจ้าของธุรกิจฉันเปิดปล่อยอีโก้ได้เต็มๆสิ แต่ว่าต้องยอมรับครับว่าเราทำธุรกิจเนี่ย สิ่งที่เรารู้ว่าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเราอาจจะบอกว่ามันคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ฉันรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่การที่จะขยายธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่า สิ่งที่เรารู้ว่าเรารู้อ่ะจริงๆมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เว้ยที่เหลือมันคือโลก มหาสมุทร ocean เลย แล้วเราก็จะต้องเจอกับสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร อันนี้คือเรื่องใหญ่สุดเลยนะ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร วันนี้เราเคยทำธุรกิจ สิบ ล้าน ปีหน้าเราบอกว่าเราอยากได้ สามสิบ ล้านคำถามคือ know how ที่เราจะทำให้เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร ที่เราทำให้แบบให้เรารู้อ่ะ มันมีอะไรบ้างอ่ะโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องที่แบบต้องค้นหาแล้วก็ต้องลดอีโก้ของตัวเองลงมหาศาลนะครับ เอ่อเวลาคุยกับพนักงานอย่างเงี้ยครับเรารับพนักงานที่เก่งกว่าตัวเองใช่ไหมครับ คือเราต้องรับพนักงานที่เก่งกว่าตัวเองนะครับ เราอย่าแบบอย่ารับพนักงานที่ที่เก่งน้อยกว่าเรานะ แล้วเราก็ต้องแกล้งไม่รู้ในบางบางเรื่องนะครับ เพื่อรับฟังพนักงานนะคนที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องมาสอนเรานะครับ มามาเตือนสติเรา นะฮะเอ่อบางทีเราต้องฟังพนักงานนะครับ หรือบางเรื่องที่รู้คำตอบอยู่แล้วเนี่ย อย่างเช่นสมมติว่าเราทำงาน Data เป็นใช่ไหมครับ แต่ Future Skill มีคอร์สเรียน Data อ่ะเราอาจจะรู้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เรียนอ่ะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เป็น know how ใหม่ก็ได้ อันนี้ก็ต้องก็ต้องเรียนนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ควรทำเลยคือเวลามีพนักงานลาออกเนี่ย เราต้องทำ exit interview แม้ว่าบางทีเราอาจจะมีเรื่องบาดหมางกับพนักงานใช่ไหมครับ แต่ว่าการทำ exit interview เนี่ย พนักงานที่จะออกเนี่ยเขาจะพูดทุกอย่างพูดปัญหาทั้งหมดในบริษัทเรานะครับ มันทำให้เราได้รู้ปัญหาแล้วก็หาทาง solve ปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอีโก้ที่เราก็ต้องต้องยอมเสียสละทิ้งเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยไม่มีทางที่เราจะเป็นที่รักของทุกคนครับ อันนี้ต้องต้องจำไว้เลยนะครับ เป็นที่รักของทุกคนไม่ได้ครับ เราจะเป็นที่รักสำหรับคนบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ มันคือสิ่งที่สิ่งที่เราต้องแลก การเป็นผู้ประกอบการแล้วเนี่ย นอกจากกำไรที่เราต้องทำแล้วเนี่ย เรายังต้องมองหาความสุขของเราในการทำนะ ความสุขมันเกิดจากความรักนะครับ ถ้าเรา เรียนวิชาพุทธมาเราจะรู้สึกว่าโอ้ยพระพุทธเจ้าเคยพูดว่าฉันทะวิริยะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไอ้ฉันทะเนี่ยครับมันคือความรักครับ ถ้าเรามีความรักเนี่ยเราจะสามารถอดทนฟันฝ่าอุปสรรคในเรื่องที่เราไม่รู้ได้ แล้วเราก็จะสู้กับปัญหาได้ครับ ผมว่านอกเหนือจากความสุขแล้วเนี่ยการเริ่มต้นด้วยความรักเนี่ยเป็นเป็นสิ่งแรกเลยแหละที่เราต้อง consider นะครับ คือความสุขของพี่เนี่ยมันคือการแบบ คือพี่มาโตมาจากการเป็น creator ใช่ไหมครับพี่ก็เลยชอบ เป็นอิสระที่ได้ลองสิ่งใหม่ๆเนาะแล้วก็ได้มีอิสระในการ create สิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็มีความสุขทุกครั้งในเวลาที่ลูกค้าชมว่าอร่อยแล้วแท็กมาใน story นะหรือว่าลูกค้าชมว่าเราแบบทำให้เขามีความสุขยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมฟินมากนะครับ ฟินแบบตัวเลขกำไรก็ไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่ <laughs> อาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าผมค้นหาความสุขเล็กๆจากพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผม happy ที่ผมได้ได้สร้างรายได้ให้พนักงานเนาะแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับ เป้าหมายของผมก็คืออยากจะจ่ายโบนัสให้พนักงานอย่างที่ผมบอกไปนะครับ การทำธุรกิจเพื่อทำกำไรเยอะๆ แล้วจ่ายโบนัสให้พนักงานเนี่ยมันคือแบบ มันคือความฟินของผมอะ่ะเออได้จ่ายโบนัสก็คือความฟินแล้วครับ ก็ถ้าทุกคนหาความตอบของความรักและความสุขของตัวเองได้แล้วนะครับแล้วก็ไปเริ่มต้นบทแรกกับผมได้เลยครับ